สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ด่วน กามินกลับไทยนัด สื่อแจง ขอกอบกู้ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเป็นราวที่ทำเอาใครหลายๆคน โดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับติดตามแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน สำหรับเรื่องของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี และกามินติ๊กต็อกเกอร์สาวชื่อดังชาวเกาหลีใต้ กับกรณีเรื่องความสัมพันธ์ที่แม้จะแยกย้ายกันไปแล้ว แต่ยังไลฟ์โต้กันไปมาลามไปถึงเรื่องการทำงานเงินค่าตัวและเงินภาษี ล่าสุดมีการเปิดเผยว่า กามินต็อกเกอร์สาวชื่อดังชาวเกาหลีใต้ จะเดินทางมาไทยวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ พร้อมระบุว่ากามินกลับมาเพื่อพิสูจน์ความจริง กอบกู้ศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์